สวัสดีครับ อยู่กับช่องโปแลนด์พาเลาคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้ผมจะพาไปเบิ่งนกเขาครับ เอ่อลูกนกเขานะครับเนาะซึ่งผมได้เห็นไว้ดนนะครับ นี่ครับอยู่อยู่หัวเสานี่ครับ เอ่อตอนนั้นผมตัดหญ้านะครับเนาะผมได้เอาอ่า อิฐบล็อกก้อนนี้ครับที่มันแตกนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับเนาะเดี๋ยวมาเอ่อยกว่างขึ้นด้านบนนะครับ ซึ่งผมย่านมันถือใบตัดหญ้านะครับเนาะนี่ครับ นกเขาเดี๋ยวมาเฮ็ดห้างใส่ครับ เอ่อนี่ครับ มีสองตัวนะครับเนาะ ชัดบ่ครับมันจะย้อนแสงจังหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นลูกนกเขานะครับเนาะสองตัวครับ เอ่อก่อนปีใหม่ผมได้มาเบิ่งนะครับเนาะมันยังเป็นไข่อยู่ครับ ตอนนี้ได้ฟักแล้วนะครับเนาะฟักเป็นตัว ครับลูกนกเขาครับ ตอนนี้แม่เพิ่นกำลังไปหากินครับเนาะผมก็เลยเดี๋ยวโอกาสมาถ่ายครับตอนแม่เพิ่นบ่อยู่ครับ ตอนแม่เพิ่นบินหนีครับเนาะนี่ครับ เอ่อตัวน้อยๆเลยนะครับเนาะเพิ่ง ขนยังเพิ่ง แตกขนบัวครับเนาะขนอ่อนๆครับ ยังบ่ทันได้แข็งแรงครับเนาะอ่านกเขานี่จะเฮ็ดรังบ่ บ่ยากนะครับเนาะเป็นนำกิ่งไม้ง่าไม้นะครับเนาะอ่าเบิ่งโลดครับ จะเป็นหญ้านะครับเนาะเศษหญ้าต่างๆหรือเศษไม้ต่างๆครับจะนกเขาจะเฮ็ดรังห่างๆครับ จะบ่ค่อยเฮ็ดรังดีปานใดนะครับเนาะถ้าเป็นนกขอดนะครับเนาะ นกขอดจะเฮ็ดรังแบบกลมเลยครับกลมมนนะครับเนาะ คล้ายๆคืออ่ากระต่านะครับเนาะ แต่นกเขาก็เฮ็ดคล้ายๆกันครับแต่จะเฮ็ด รังจะบ่จะบ่ค่อยถี่ยิบนะครับเนาะจะเป็นห่างๆครับ เป็นรังห่างๆครับเนาะนี่ครับลูกนกเขาครับ เอ่อ สงสัยจะได้บ่ทันได้หลายมื้อนะครับเนาะนี่ครับ นกเขา บ่แม่นนกเฮาครับนกเขาครับ นกเขานะครับเนาะนี่ครับ กำลังใหญ่นะครับเนาะ อันนี้อากาศโล่งๆนะครับนี่อยู่พื้นที่โล่งๆนะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าตอนแดดๆจัดๆนี่แม่เพิ่นคงจะมาเอ่อ หลบแดดหรือบังแดดให้นะครับเนาะนี่ครับ ครับตอนนี้ผมได้มาเบิ่งช่วงเช้าๆนะครับเนาะ อ่าตอนที่แม่เพิ่นบ่อยู่นะครับเนาะ นี่ครับ สองตัวนะครับเนาะ แต่ก็มาเฮ็ดรังอยู่แปลกๆดีนะครับเนาะนี่ครับ อ่า สงสัยจะหนาวครับช่วงนี้อากาศมันหนาวนะครับเนาะ เป็นนกเขาสองตัวนะครับเนาะ บ่ทันได้เห็นหุ่งมั้งครับนี่ บ่ทันได้มืนตาได้ซ้ำเนาะครับเนาะ นี่ครับ อ่า แม่มันไปออกหากินเนาะครับเนาะ ก็เลยมาถ่ายครับ ช่วงเช้าๆครับ กำลังโตเนาะครับเนาะ สอง สองโตเนาะครับเนาะ ช่วงเช้าๆเนาะครับเนาะ ก็บ่เคยเห็นคือกันเนาะครับเนาะ อ่า นกเขามาเฮ็ดรังอยู่โล่งๆแบบนี้เนาะครับเนาะ โล่งๆบ่มี อ่า ใบไม้กั้งเลยเนาะครับเนาะ แบบแดดๆกลางแดดเลยเนาะครับเนาะ ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากติดตามผลงานไว้นี้นะครับ ช่องโปแลนด์พาเลาะเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ